อ่ะเดี๋ยววันนี้เกมกระดานบันไดงูที่เราจะมาเล่น ลักษณะจะหน้าตาแบบนี้ เหมือนเกมกระดานบันไดงูปกติ แต่ตัวเกมกระดานของเราเนี่ยจะมีความพิเศษอ่ะนักเรียนดูซิของเรามีความพิเศษอะไรบ้าง เกมกระดานที่คุณครูจะเอามาให้นักเรียนเล่น มีช่องอะไร มีช่องกับดักมีช่องอะไรอีกภารกิจหมดยัง ยังไม่หมดมีช่องอะไรอีก อ่ะช่องโชคชะตา ซึ่งนักเรียนสังเกตไหมตรงตัวกระดานอ่ะ มันจะมีบันไดอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นอ่ะ เราต้องลุ้นอธิษฐานเลยว่า ขอให้ได้ตรงกับบันไดขึ้นนะ ขอให้ได้ตรงกับบันไดขึ้นนะ แต่ไม่เอาบันไดลงนะโอเค ตัวกระดานจะมีลักษณะประมาณนี้ ที่นักเรียนเล่นนะครับ ซึ่งกติกาการเล่นของเรา หากนักเรียนเดินหรือทอยตัวเลขตกลงตัวเลขใดนักเรียนจะต้องเดินไปตามตัวเลขนั้น แต่มีข้อแม้ว่า เช่น เมื่อนักเรียนเดินปึ๊บตกลงในช่องกับดัก นักเรียนก็จะต้องไปหยิบบัตรกับดักที่โต๊ะคุณครูซึ่งหน้าตาบัตรกับดักก็จะมีลักษณะแบบนี้ และนักเรียนก็จะต้องรู้ว่าด้านหลังบัตรกับดักของเราเนี่ย จะให้ทำอะไร เช่นบางบัตรอาจจะให้เราเดินถอยหลังก็ต้องลุ้นนะ และถ้าเดินไปตกช่องภารกิจหรรษา ก็จะมีลักษณะบัตรหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง จะต้องมีโจทย์ให้นักเรียนได้คิด และถ้านักเรียนจะรู้ได้ไงล่ะว่านักเรียนคิดถูกหรือผิดคุณครูก็จะมีเฉลยเอาไว้ให้ เอาไว้ในการตรวจสอบ แต่ถ้านักเรียนคิดผิดนะ เอาคิดผิดทำยังไงดี คุณครูก็จะไม่ลงโทษคุณครูก็จะให้นักเรียนไปหยิบบัตรกับดักใหม่เพื่อรู้ว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างและอีกหนึ่งบัตรสุดท้ายก็คือช่องบัตรโชคชะตา บัตรโชคชะตาตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายกับบัตรภารกิจหรรษาเลย มีตัวเลขให้คิดเหมือนกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากเลยคืออะไร รู้ไหม รู้ไหม โอ้ มีข้อความให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามด้วยเช่น เดินไปข้างหน้า2 ก้าว ดีไหม ดีไหมจากที่ว่าสมมติเราเดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปอยู่ช่องหมายเลข24แล้วเราได้บัตรใบนี้และเราสามารถอ่านผลลัพธ์ได้อย่างถูกต้องเราก็เดินไปข้างหน้าอีกฟรีๆเลยดีไหม ดี
ถ้าไปได้เดินก้าว
อ๋อ เพราะฉะนั้นพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วหรือยัง ที่หนึ่งอยู่ที่ไหน กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ ตอนนี้ตัวเองรู้สมาชิกของตัวเองหมดแล้วอันนี้กลุ่มที่เท่าไหร่ลูก
ครับ
กลุ่มที่เท่าไหร่ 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 โอเคเก่งมากครับนักเรียนขอตัวแทนสมาชิกในกลุ่มหน่อยไปสุ่มตัวเลขเพื่อหาผู้ที่จะเล่นเป็นเกมเป็นคนแรกเลย เอากดได้เลยปั้น เรามาลุ้นกันว่ากลุ่มปั้นจะได้กลุ่มที่เลขที่เท่าไหร่ เอากลุ่มพี่ เอาตบมือให้เพื่อนๆหน่อย สมาชิกกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้กลุ่มไหนลูก กลุ่มที่หนึ่งออกไปสุ่มวงล้อเพื่อตัวเดินเลยหลังจากที่ว่าเราหยิบตัวเดินแล้ว ลุ้นกัน เรามาลุ้น เลขอะไรเอ่ยเลขอะไร เลขอะไรเอ่ย3เลือกตัวเดินที่ได้จากกลุ่มของตนเองไป ไว้หมายเลข3ชูบัตรให้คุณครูดูหน่อยนี่ โอเค ได้หมายเลข1ไปติดตัว เดินได้เล เอากลุ่มอื่นระหว่างนี้คิดด้วยนะ เอาได้ตรงกับหมายเลข เอาตรงกับช่อง ต้องสุ่มหยิบบัตรกับดักหนึ่งใบ เอาอ่านให้เพื่อนฟังดังๆ
เดินถอยหลังกลับไป ใกล้ ช่อง
กี่ช่อง
ภารกิจหรรษาที่ใกล้ที่สุด
โอเคโอเคเดินกลับหลังกลับไปช่องภารกิจหรรษาที่ใกล้ที่สุด ซึ่งตรงกับหมายเลขอะไร3ตรงกับน้องแพนด้าโอน่าเสียใจมากเลย อ้าวโอ้ได้หมายเลข6เลยเอาตรงกับช่องไหนไปช่วยเพื่อน ตรงกับหมายเลขอะไร เอาเร็ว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  รีบทำนะเพราะเดี๋ยวคุณครูจะมีเวลาจำกัด เอาได้หมายเลข6เลย โอ้ยตรงกับช่องกับดัก เดินไปด้านหน้าอีก4ช่องโอ้โหโชคดีมากเลยต้นไปเดินเลย